All day like, all night like, let's get it like, let's get it like, let's get it like, all day like.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับก๊อฟเก้าเจ็ดสามกาลาดหรือก๊อฟอู่กองช่างเหมือนเดิมนะครับ รับทำสีนะครับ ปะผุรถทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับ รถสิบล้อ รถแมคโคร รถตักนะครับ รถปูนอะไรนะครับ ที่เป็นรถหรือไม่ใช่รถนะครับ หรือเปลี่ยน body รถนะครับ อู่กองช่างยินดีให้บริการนะครับ วันนี้นะครับมานำเสนอกับ โตโยต้า Crown หรือใครๆก็เรียกกันว่า โตโยต้าปลากระโห้นะครับ อ่า นี่นะครับ ถ้าเด็กรุ่นผมนี่ก็คือยังไม่ทันเกิดนะครับ รุ่นนี้เป็นตัว หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับนะนะครับ ยุคเจ็ดนะครับ ยุคเจ็ดศูนย์นะครับ ไม่ใช่ยุคเก้าศูนย์นะครับ อ่า นี่นะครับ โอ้รถรุ่นนี้ก็ต้องมีตั้งแต่เก้าศูนย์ก็ต้องมี สี่สิบปี ห้าสิบปีอะครับ นะครับ คนกับรถก็น่าจะอายุไล่เลี่ยกันเลยครับ นะ ก็วันนี้ครับ คันนี้เข้ามาเมื่อวานแต่เมื่อวานเป็นวันหยุดผมก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ วันนี้มาถ่ายเช้าวันจันทร์นะครับ ก็ให้ดูครับ คันนี้นะครับ โปรเจกต์คือลอกสีทำใหม่ทั้งคันนะครับ ปะผุใต้ท้องหัวเก๋งตรงไหนที่ไม่ดีนะครับ ก็ทำใหม่นะครับ แล้วก็ทำประตูนะครับ เป็นเฟืองยกกระจกไฟฟ้าแต่ยังไม่แน่ยังยังบอกไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังหาเฟืองไม่ได้นะครับว่าจะดัดไปยังไง อ่ะนี่ครับดูครับสีเก่านะครับ ลอกแต่ก็ได้ถึงอายุการใช้งานที่ต้องทำใหม่นะครับนะครับเห็นดูรอบคันครับนี่ครับสีโป๊ก็ถึงอายุการใช้งานของมันนะครับ ก็เนี่ยรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในครับมาภายในภายในเจ้าของนะครับ ลุงเขายังรักษารถดีนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับคันนี้ประตูตกนิดหน่อยนะครับ ก็คันนี้โปรเจกต์ก็คือลอกสีทั้งคันนะครับ ลอกสีทั้งคันนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ปัดให้ขึ้นเนื้อเหล็กแล้วก็พ่นกันร่อนนะครับนี่ครับฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
Meledak.